สวัสดีครับ จากการศึกษาวิจัยเรื่องติดตามอนาคต ซึ่งมีการจัดทำทุกปีโดยมหาวิทยาลัยมิชิแกนในการทำการศึกษาวิจัยเรื่องนี้ในแต่ละปี นักวิจัยของมหาวิทยาลัยจะเข้าไปตามโรงเรียนต่างๆ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งในสหรัฐอเมริกา และจำนวนสำรวจนักเรียนชั้นม สอง เกือบ หนึ่งหมื่นแปดพัน คน นอกจากนั้น นักวิจัยเหล่านี้ยังสำรวจนักเรียนชั้นม สี่ และม หก ด้วยการสำรวจทั้งหมดเป็นความลับ โดยนักเรียนไม่ต้องบอกชื่อ ข้อมูลข้างต้นมาจากนักเรียนที่ดื่มเหล้าในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา
คุณได้ดื่มเหล้ามานานยังครับ ทำไมในกระแสข่าวเขาบอกว่าคุณกินเหล้าวันละสองขวดครับ ความรู้กระจ่างนะครับ ขอเชิญกลับ กลับกลับกลับไปที่สถานแดนิว
ชัยนาททีวีสภาขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ